Friend welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ นี่ค่ะพัสดุนะคะวันนี้ได้รับพัสดุจากเพื่อนสมัยเรียนปริญญาตรีนะคะ เอกอังกฤษนะ ชื่อหมวยนะคะ ต้องขอบคุณหมวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าข้างในนี้หนักมากๆมีอะไรบ้างนะคะ แทนแทนแทน ก็คุยกันมายาวนานค่ะ แต่ว่า หมวยเองเขาก็บอกว่าเขาก็เตรียมของไว้ให้นะ แต่ทีนี้ ช่วงสถานการณ์โรคระบาดมันค่อนข้างจะวิกฤตนะคะ ในจังหวัดปทุมธานีที่ เพื่อนคนนี้อยู่นะคะ เขาก็เลยบอกว่า <laughs> ยัง ไม่สะดวกที่จะเดินทาง ไปส่งพัสดุให้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ ว่ามีอะไรนะคะข้างในนี้ มองเห็นไหม นี่ แกะกล่อง พัสดุ ทัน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  เปิดมาแล้วนะครับ เปิดมาโอ้พบนางโบรา มานี่คือกระเป๋านะคะ อันแรกเลยเป็นกระเป๋านะคะ แฟชั่นแฟชั่น อันที่สองนี่ก็กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้านะคะ และนี่ก็คืออันที่สามนะคะ แมสนะคะ แมสอนามัยหน้ากากอนามัยนะ ในยุคโควิดนะคะ นี่คือลูกอมนะคะ ลูกอม โอ้ ลูกอม เป็นภาษาต่างประเทศเกาหลี ถ้าจำไม่ผิดเกาหลีหรือญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ หรือจีนนะคะ เกาหลี แล้วก็นี่ <laughs> เป็น ขนมนะคะ ขนม หนึบหนับ อันนี้ก็บุบเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไร มันฝรั่งนะคะ Pringles นะคะ โอ้โห นี่เพื่อนน่ารักมาก เจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้ แล้วก็นี่เลย ปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องตาโลซ่านะคะ อีกเยอะเลยนะคะ นี่ เยอะเลยค่ะ ว้าว มะม่วงกวนค่ะ มะม่วงกวน ของกินเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนหมวยมากเลยนะคะ ก็เป็นเสบียงอาหารนะ ของทานเล่นด้วยนะคะ ไว้สำหรับ ช่วงที่เราอยู่บ้านเนาะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ขอบคุณเพื่อนหมวยมาก ได้ทั้งของใช้นะคะ บำรุงผิวนะคะ บำรุงผิว แล้วก็กระเป๋านะคะ แล้วก็ขนมนะคะ ขนมทานเล่น นี่เลยค่ะ อาหารกระป๋องเนี่ย ต่อชีวิตนะคะ ย่ำก็ได้นะคะ แมวก็กินได้เนาะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกท่านเนาะ ที่กำลังประสบปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของ การใช้ชีวิตเนาะ ในการเดินทาง ท่ามกลางสถานการณ์โควิดระบาดทั่วไทยนะคะ แต่ถ้าเราได้มีการเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วนะ อาการถ้าเกิดเราเผอิญโชคดีไปเจอ คนที่เขาติดเชื้อเนาะ อาการมันก็จะไม่รุนแรงนะคะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ น้ำใจอันดีงามนะคะ จากเพื่อนสมัยเรียนปริญญาตรีนะคะ คุณหมวยเรานะ เอกอังกฤษนะคะ งานะคะ นามสกุลเธอปัจจุบันนี่อะไรนะ เดี๋ยวนะคะ จำนามสกุลเพื่อนไม่ได้ กิตติ ทิอะไรสักอย่างนวัฒน์นะคะ ต้องขออภัยนะคะ กิตติทินวัฒน์ถ้าอ่านผิด ทิตินวัฒน์นะคะ กิตติทิตินวัฒน์นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย See you again.